การส่งออกข้าวหอมมะลิไปจีน ประวัติข้าวหอมมะลิ ความสำคัญของข้าวในวิถีชีวิตของคนไทย นั้นผูกพันกันมานานนับตั้งแต่โบราณจนถึงปัจจุบัน เพียงแต่ในปัจจุบันมีเครื่องไม้เครื่องมือช่วยในการทำนา บทบาทสำคัญของข้าว ในวิถีแห่งชีวิตคนไทยและคนในเอเชียนั้น มุ่งปลูกข้าวใช้เพื่อการบริโภค ใช้เพื่อการแลกเปลี่ยนกับปัจจัยอื่น ๆ ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต เช่น เสื้อผ้า ยารักษาโรค หรืออาหารประเภทอื่น ๆ สถานการณ์ในการเพาะปลูก ประเทศไทยถือเป็นแหล่งผลิตข้าวหอมมะลิที่มีคุณภาพที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งโดยมีแหล่งเพาะปลูกสำคัญในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และมีพื้นที่เพาะปลูกครอบคลุมกว่า สิบเก้า ล้านไร่ทั่วประเทศ โดยแหล่งผลิตสำคัญคือ จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดอุบลราชธานี และจังหวัดร้อยเอ็ด แนวโน้มธุรกิจของประเทศที่ส่งออก ข้าวนับเป็นหนึ่งในพืชเศรษฐกิจสำคัญของประเทศ ทั้งในด้านการบริโภค และการเป็นสินค้าเกษตรส่งออกอันดับหนึ่งของประเทศไทย เหตุนี้ทำให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวมักได้รับความสนใจเป็นพิเศษจากรัฐบาลมาโดยตลอด การวิเคราะห์ สวอต จุดแข็ง เรามีกำลังการผลิตข้าวเพียงพอต่อความมั่นคงทางอาหาร มีกำลังการผลิตข้าวเพื่อจำหน่ายต่างประเทศได้อย่างต่อเนื่อง จุดอ่อน ไทยมีต้นทุนการผลิตต่อหน่วยสูงกว่าคู่แข่งรายสำคัญ เราต้องพึ่งพาปัจจัยการผลิตจากต่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องปุ๋ยและสารเคมี โอกาส ประชากรโลกเพิ่มขึ้นก็ทานข้าวมากขึ้น แถมประเทศที่ชอบซื้อข้าวไทยมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นทุกวัน อุปสรรค ข้อกีดกันทางการค้าระหว่างประเทศที่สร้างข้อจำกัดให้ข้าวไทย แต่ดันเปิดโอกาสให้ประเทศคู่แข่งรายใหม่ที่ได้รับสิทธิพิเศษทางการค้า การขนส่ง การส่งออกข้าวสารในปัจจุบัน มีการดำเนินงานอยู่สองรูปแบบ หนึ่ง การดำเนินงานส่งออกแบบใช้ตู้คอนเทนเนอร์ ซึ่งจะส่งสินค้าที่ท่าเรือคลองเตย กรุงเทพ และท่าเรือแหลมฉบัง ชลบุรี สอง การดำเนินงานส่งออกแบบกระสอบ ซึ่งจะนำสินค้าลงเรือที่เกาะสีชัง ชลบุรี วิธีการชำระเงิน หนึ่ง จ่ายก่อนสินค้ามาทีหลัง หรือการชำระเงินล่วงหน้า สอง สินค้ามาก่อนจ่ายเงินทีหลัง หรือเปิดบัญชีขายเชื่อ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ